สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับนี่พวกผมรายการ Rocket Gamer TV แอะเช่นเคย วันนี้จะมา AVA Funny Moment เฮ้อ part 2เฮ้ย part 4ใช่ปะเออ part 4เราจะไม่ได้สไนกันนะมันจะ part 4ครับ โอเค มา ไม่รอช้าต้องเปิดก่อนถึงจะได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว อุ้ยอะไรขึ้น มา เอาลุย ลุย
Go, go, go.
เฮ้ยอย่า ไหนพวกเกรียนทั้งหลายอ่ะ
Reconnaissance information has been sent.
What the fuck กูยังไม่ยิงใครเลยยังไม่ยิงใครเลย อีเหี้ยกูยังไม่ยิงใครเลย นะครับนี่คือความกากของผม ต้องรอดเดี๋ยวต้องรอดเดี๋ยว ต้องรอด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  ปืนนี้ผมบอกใน part ที่แล้วมันมี อะไรมั่งต้องรอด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 
Reconnaissance information has been sent.
ไม่รอด
Thank you.
ขอบคุณเลยสัตว์ เฮ้ย จริงจังเกมเมอร์ตอนนี้ครับ จริงบอกไอ้สัตว์บอกว่ากูจริงจังเกมเมอร์
I need cover.
เฮ้ยโอ้โห ไม่เกือบเมื่อกี้เกือบละ
Roger.
เกือบหลุดละเกือบหลุดละ เกือบหลุดละ จริงจังเอ้ย ไอ้สัตว์เนี่ย จะจริงจัง gaming กันหน่อย เล่นมาจับวางกันเลยสัตว์ ไอ้ยะไอ้ยะอ่ะ
Good job. Go, go, go.
โอ้โห
Wait.
โอ้ อี อี
Keep firing. Reconnaissance information has been sent.
ต้องรอต้องรอตัวนี้แล้วก็ กูจะเอาบาเลสไอ้สัตว์นั่น ให้โอกาสกูหน่อยเถอะ ให้โอกาสผมหน่อย เอ๊ะ โอ้โหเหี้ย แม่งเมื่อกี้เกือบได้แล้ว จริงจังเกมมิ่งนะมึงอะไอ้สัส อะไรทำอะไรเพื่อนผม ไปตายให้หนอนแตกก่อนซะ หอมติดปีกเหรอ คุณได้แมนแรกแล้วคุณทำอะไรอ่ะหอมคุณก็ไม่ติดปีกซะหน่อยเนี่ย แต่มันแรกมัน ไอสัตว์มันแรก
Reconnaissance information has been sent.
ต้องรอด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  ต้องรอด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 ออกมาสิออกมาสิ ออกมาสิ โอ้ยเอ้ย
Thank you.
ต้องรอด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  ต้องรอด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 เย้รอดครับ เกือบยิงกูครับ ไม่ได้แดกกูหรอก กูได้ปืนที่1 ใน 10คนที่ได้ครอบครองมาแล้วครับตอนนี้ แล้วตอนนี้กูมีเวลายิงเพียง15 วิ งั้นจัดเลยดีกว่า15 วิครับ กูยังไม่ยิงใครเลยโอเค
Reconnaissance information has been sent.
เทสปืน เออ เอ้ยเอ้ย
Reconnaissance information has been sent.
เอ้ยบินเป็นพ่องเลยไอ้สัส โอ้เย่ อ่ะ เออ หกไอ้สัส สกอร์เฮียชิบหาย6-9ไอ้เหี้ย โอ้มึงผัดกันโอ้โหสกอร์อัปปีครับ
Reconnaissance information has been sent.
ไอ้เหี้ย เอา69ขึ้นไป มาเซอีหนู เออ ฝ่ายพ่องอะไอ้สัส ไฟกันนะไฟ
Grenade straight ahead.
โอ้พี่ไอ้สัส ไฟพ่อง ไอ้สัสหาตัวอักษรไม่เจอมืดแล้ว ฝ่ายพ่อง ฝ่ายพ่อง เออ70พออยู่เมื่อกี้69แม่งโอ้โหสกอร์
Enemy down! Fire in the hole! Reconnaissance information has been sent.
ไฟไปโฮ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ เออจริงกูโดนตรงนี้มาได้หน่อยเนี่ย
Reconnaissance information has been sent.
<laughs> ยิงสด ไอ้เรื่องของการยิงสดนะครับ อ๋อไอ เออยิงปืนกลเลยนะมึงเอ้ย เอ้ย หัวเลยโมโหเลยนะ โมโหเลยนะคะ เนี่ย โมโหแล้วนะคะ โมโหแล้วนะคะออกมาดิ อ๋อ เฮ้ยมันกากงี้เว้ย มันไม่ใช่อะกิฟ มันไม่ใช่อะ กิฟออกมาสิกิฟ ไอ้กิฟกิฟเออกิฟออกมาออกมากิฟ เออกิฟ มันไม่ใช่อะกิฟมันไม่ใช่อะ
Thank you.
มึงขอบคุณทำไม โอเคครับ ผมมีข่าวอะไรจะบอกครับ ตอนนี้เราจะแพ้ ครับ อ้าว ปืนดีๆมีไม่ใช้นะ อะไรไม่โดนค่ะ จริงจังเกมเมอร์ครับ
Grenade! Got one!
จริงจังเกมเมอร์ โอเคครับ พอดีกว่านี่ผมต้องไปทำงานอีก
Reconnaissance information
เจอกันใหม่กัน part หน้าครับ part นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย EEORR